ใช่ค่ะ
เสียงมันทำให้รู้สึกเคลื่อนไหวแล้วมันมีอารมณ์สนุกสนาน
ค่ะ
คือคนสนุกกับนิ้วอ่ะ
อืม
นิ้ววิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทุกเพลงมันจะมีตอนที่หวานๆด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่พอหลังจากที่ว่าพอดุดันไปปั๊บก็จะ
มี contrast
เสียงก็จะลุกพิ้วลงมา ค่ะอ่ะรูปหล่อคน
นี่ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้มีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับคอนเสิร์ตที่แล้วผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
อันนี้ธนัท ป๊อปแป๊บครับ
ค่ะ
กำลังจะ13แต่ว่ายัง12อยู่นะครับ
อ๋อ
ตัวใหญ่มากนะ
ตัวใหญ่มากตัวสูงใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
นี่พี่ต่อสูงแค่184
เขาสูงกว่าครูอ่ะ
นี่ตอนผม 13 ผมอยู่ประมาณนี้เองครับ แต่น้องเขามีแลดูมีพลังมากเลยนะครับเวลาแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะตอนที่เขาเล่นเขาแบบดูแบบ มีพลังมาก
ตัวโตด้วยครับ
อ๋อ
เขาก็ชอบเล่นมากชอบเล่นมาก
ค่ะเรียนเปียโนมากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่6 ขวบอะครับ
อืม
แต่เพิ่งมาเป็นลูกศิษย์
ใช่เพิ่ง
ค่ะ
ได้ ยังไม่ถึงปี
ครึ่งปีนิด
ใช่ใช่
อืมแต่ว่าเขาก็มีพื้นฐานที่นั่นมา
ที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็มายิ่งเยอะก็ไปอีกนี่เราเป็นทริปที่ไปเราไปอิตาลีมาด้วยกันนะครับ
ค่ะ อ้าเหรอคะ
ตรงนี้สองคน
นี่ฮะ อ่ะสองคน
สามคน
ๆสาม
สามคนที่ไปอิตาลีมา
สามคนแต่คนนี้ก็เคยไปเมื่อคราวที่แล้วกัน
ค่ะ
นี่ ไป
แล้วจากนั้นมีวิธีการเลือกให้แต่ละคนเล่นแต่ละเพลงยังไงคะอย่างน้องนี่ทำไมถึงต้องเป็นบทนี้
ที่จริงบทนี้เขาเพิ่งหัดได้เดือนกว่าเองนะครับ
อืม
เนี่ยเขา
ค่ะ
คือว่าตอนแรก
โอ้โห ผมขอทำตาโตใส่กล้องได้ไหมอะ
มีการทำการปรึกษา
เขาเรียนไวมากครับเรียนไวมากแล้วก็ตอนที่ไปอิตาลีเนี่ยเขาเล่นเพลงอีกอันหนึ่งก็ยากพอๆกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยพอดีมีน้องอีกคนหนึ่งเขา ควรจะเล่นเพลงนี้แต่ว่าเขาเกิดเล่นไม่ได้แล้วก็เลย คิดว่าป๊อปแป๊บเป็นคนเดียวที่จะเรียนเพลงนี้ทันภายใน1 เดือน
อือ หือ
super sub super sub
ก็เลย ให้ทำ
อันนี้แอบไปว่าเห็นเขาเล่นแล้วคิดถึงใครไหมคะ คิดถึงคนที่จะมาตอนสิ้นปีค่ะ
ลุ
พี่ลูกนัดเลยครับ
ลูกนะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เนยอ่ะ
อ่านี่เพลงที่เล่นเพราะมากเลย
ใช่ใช่วอลซ์
อ่าเพลงที่เล่นเพราะมากเลย
เล่นชอบมากใช่
เล่นเพราะมากคือฟังแล้วอ๋อเพราะจัง จินตนาการเป็นเจ้าหญิงนั่งเล่นเลยอ่ะ
จะหญิงมาเองอ่ะ
เจ้าหญิงมาเอง ทำไมถึงเล่นเพลงนี้คะได้เล่นเพลงนี้เพราะว่าบุคลิกเขาด้วยหรือเปล่าคะเพราะเขาดูเป็นหวานหวาน ไม่เหรอคะ
อ๋อ
จริงเหรอครับ
หวานหวานครับ
ตอนเล่นนี่ผมฟังเพลินเลยนะตอนน้องเขาเล่น
ใช่ใช่
อืม
ก็ตอนที่ไปอิตาลีเราเล่นกันชำนาญแล้วครับ
ค่ะ
เขาแสดงเพลงนี้แล้วอีกเพลงหนึ่งหวือหวาเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ใช่เพลงของโชแปงแต่เขาก็เล่นเพลงนี้ได้ดีมาก
อืม ค่ะเล่นน้องเล่นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นวอล
6 ปีค่ะ
ค่ะ
เริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ9
อ๋อ 15อายุ 15
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็
เพิ่ง15นะเพิ่ง15
แต่เล่นได้
เออเพิ่ง
นี่ผมยังแค่พิมพ์คอมพิวเตอร์ยัง น้องแงงเลย
มือยังติดอยู่เลย
นี่มาเล่นอันนี้โอ้โห
เออลองเรียนเปียโนสิครับจะพิมพ์ดีขึ้น
จะไหวไหมคะจะรับไหมคะ
ผมกลัวผมเรียนเสร็จผมไปติดเกมแล้วผมเลิกไม่ได้อะแบบเก่ง
เออ
เห็นคนไหนคะที่บอกว่าจะเล่นเกมแล้วจะทำให้เล่นเกมได้ดีคือคู่นี้ใช่ไหมคะ
มาก
อ๋อมีแรงจูงใจจากการที่จะทำให้เล่นเกมเก่งขึ้น รู้เคล็ดลับเลยค่ะค่ะแล้วอย่างคนต่อไปอะค่ะ
อ่า
ครับ
คิมนี่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กเป็นเด็กตัว คิมอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตัวเท่านั้นน่ะ
5 ขวบครับ
อ่าอยู่นานมากเลยครับ
อ๋ออยู่นั่น
กี่ปีแล้วนะ
ก็10 กว่าปีครับ12เอ้ย11 ปี
เออแล้ว
ครับ
พี่สาวของคิมก็ สมโอครับก็เล่นเก่งด้วยคราวที่แล้วเราไปอิตาลีด้วยกันพี่สาว
เล่นเป็น ค่ะ เล่นเหมือนกัน อ๋อค่ะแล้วอย่างเนี้ยค่ะคือทำไมถึงได้ อยู่ที่นี่เรียนที่นี่ได้นานขนาดนี้ทำไมคุณครูใจดี คุณครูใจดี
ทำไมถึงอยู่ยองคงกระพันนะ
อ่า เป็นเรียกว่าเป็นรุ่น
เพราะคุณครูและเพื่อนๆพี่ๆน่ารักครับ
พูดได้ดีค่ะพูดได้ดี
เนาะไปเลือกตั้งไหม ตอบแบบโอ้โหกินใจ
อ่าค่ะแล้ว
คิมก็เป็นคนสนุกมากครับเล่นเล่นดนตรีได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลองกีตาร์เบสกีตาร์คอร์ดคีย์บอร์ดเล่นเพลงอะไรใครเล่นอะไรมาคิมเล่นได้ตามเลยครับหูดีมากหูดีมาก
อืม แล้วเป้าหมายหนูอยากจะทำอะไรคะอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพแบบเนี่ยอย่าง
ในอนาคตนะครับ
คุณครูหรือยังไง
ไม่ครับ
อาชีพอาจจะยังไม่แน่นอนนะครับแต่
เออ
อาจจะสอนเปียโนไปด้วยครับ
อืม
คิมเป็นคนที่เล่นในซีรีส์ ของคอนเสิร์ตทั้งหมดนี่
ค่ะ
มีเพลงเยอะที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ป๊อปแป๊บเล่นเกือบทุกอัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็คือแต่ละคน เสียดายหนูไม่ได้ดูคอนเสิร์ตคราวที่แล้วนี่เรามีคน19คน
ค่ะ อืม
เล่นวอล18บทอ่ะแล้วก็ยังมีอะไรก็
ค่ะ ก็กะว่าจะขออนุญาตดูถ้าจะทุกคอนเสิร์ตต่อไปนี้
เพราะว่าคอนเสิร์ตเดือนสิงหานี่
ค่ะ
อาจจะมีลูกพี่ลูกตาลเล่นด้วย
อื ม
แล้วก็ครูมดก็เล่นด้วย
คุณรุ่นด้วย
แล้วก็คุณครูที่เป็นคุณผู้สอบของโรงเรียนเนี่ยคือผมกับคุณหญิงปลาก็เล่นด้วย
ค่ะ อ่า
เล่นจะเล่นเพลง
เรียกว่าถ้าเกิดว่าเดือนสิงหานี่ไม่พลาดใช่ไหมคะเป็นแบบว่า
ใช่แล้ว
ไม่ไปไม่ได้ได้เลยวันแม่นะแล้วคุณน้ำตาลล่ะคะ
ร้องร้องร้อง
ร้องด้วยอ่ะ
ร้องร้องคนนี้คือโจชัว โจชัวเป็นคนคุณ
สวัสดีค่ะ
สิงคโปร์
เป็นคนสิงคโปร์
แต่พูดภาษาไทยได้ครับ
อ๋อ
นินทาได้นินทาได้สบายเลย
เอาพูดไทยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้เหรอคะแล้วมาเรียนกับอาจารย์นัทได้ยังไงคะ
ได้
ก็เป็นเพื่อนของพ่อแม่เขามาบอกเรื่อง เขามา introduce โรงเรียน
อ่า
ภาษาไทยไม่ค่อยเก่ง ยัง
ภาษาไทยไม่แข็งแต่แข็งแต่นินทาได้ใช่ไหมคะ
ก็แนะนำโรงเรียน
ค่ะทำไมถึงเลือก
ก็พอฟังได้
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้อะคะ
คือโจชัวนี่เขา เป็นคน ค่อนข้างจะลึกซึ้ง
อืม
ก็เลยเพลงสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างจะมีอะไร
สุดท้ายใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลึกลึกหลายๆระดับนะครับ แล้วก็เขา
ค่ะ
ตอนที่แข่งขันของสยาม International Piano Concert ของเราที่จัดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คิมกับโจชัวเนี่ยได้รางวัลที่2พร้อมกัน
อืมค่ะ
แล้วก็เลยให้เขาเล่นในเพลงที่มันค่อนข้างจะ ยาก ยากทีเดียว
อืม แล้วนอกจากคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นน้องๆอีกหรือเปล่าคะในครั้งต่อไป
ในคอนเสิร์ตเดือนตุลา
ค่ะ
โจชัวจะเล่นอีกคอนเสิร์ตเดือนตุลานี่
ค่ะ
พวกที่เป็นผู้ใหญ่เล่น ที่โตหน่อยครับ
อ๋อ
ที่โตๆครับเล่น
อ๋อ
เล่นกันหมด
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าเอชูนี่มีทั้งหมด 27 บท
ค่ะ
บางคนก็เล่นบทเดียว บางคนเล่น 2 บท
ค่ะแล้วต้องใช้เวลาฝึกฝนนานไหมคะกว่าจะ
เอชูน
เอทิวดเหรอครับอันนั้นสิยากเพราะว่ามันเป็นเทคนิคล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็สั้น เพลงสั้นไม่กี่นาทีอะครับ
ใช่
ค่ะ
เราที่จะครับ
อย่าง ว่าแค่3หรือ4นาทีแต่ว่าแบบ
ค่ะ
เนื้อล้วนๆเลยครับแบบทุกโน้ตเลยครับต้องเป๊ะ
อืม
แล้วมันขึ้นมาแล้วบางเพลงก็เร็วเลย ก็ต้องแบบหมายความว่า
ค่ะ
warm แล้วเล่นเลย
ค่ะอ๋อ เป็นไงคะคุณผู้ชมคะเราได้สัมภาษณ์ในนักดนตรีแต่ละท่านเนี่ยค่ะแล้วก็อาจารย์นั้นดิแต่ว่านะคะในช่วงหน้าในช่วงของโปรดเนี่ยเราจะไปดูว่าพวกเขาเนี่ยทานอะไรกันถึงได้เรียนเก่งขนาดนี้และที่สำคัญต้องสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่เพราะว่า
ค่ะพบกันในช่วงค่ะ
คุณพ่อคุณแม่นี่เป็นแรงสำคัญมากเลยนะครับ
ใช่
เพราะว่าผมเห็นใจอ่ะคือว่า นักเรียนนะมาทุกอาทิตย์ก็คือต้องคุณพ่อคุณแม่นี่พามาส่ง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการของครอบครัวเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของโปรดเราก็มาเจอครอบครัวนักดนตรีกันบ้างค่ะ
I've got the best thing in the world, 'cause I got you in my heart forever.
Top of the Town.
Maybe someday the sky will be colored with our love.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top of the Town ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญใครคะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top of the Town แขกรับเชิญท่านนี้เนี่ยเรียกได้ว่า top มากๆ เพราะเขาคือคุณท็อปท็อปก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่เอง ครับมาแล้วครับแขกรับเชิญของเรานะฮะซึ่งท่านแรกนี่ก็คือคุณท็อปท็อปก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสูตรดั้งเดิมนะฮะ
ค่ะท่านที่สองนะคะ คุณท็อปท็อปก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคั่วกลิ้งไก่ค่ะสำหรับ
ครับและท่านที่3นะฮะคุณท็อปท็อปก๋วยเตี๋ยวลุยสวนสูตรกุ้งไก่กระเทียมพริกไทยนะฮะพบกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนระดับท็อปท็อปได้ที่
พบกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนระดับท็อปท็อปได้ที่
คิดเช่นทัศน์ในโฮมโปรทุกสาขาใกล้บ้านคุ
ใกล้บ้านคุ
ญ
I've got the best thing in the world, 'cause I got you and
Top of the Town
Maybe someday the sky will be colored with our love.
ช่วงของโปรด
ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ของโปรด
ของโปร ดค่ะ ตอนนี้นี่ค่ะเราอยู่